สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้ครับกับซันสุนะครับตัวนี้เป็นขนมวุ้นคอลลาเจนสำเร็จรูปนะครับผสมบุกตัวนี้มีสองรสชาติด้วยกันนะครับสองกลิ่นด้วยกันนะจ๊ะคือกลิ่นไอติมมะนาวนะครับแล้วก็กลิ่นน้ำผึ้งมะนาวมาเดี๋ยวชิมกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างคือเห็นมะนาวกับมะนาวนี่ก็แบบว่าเปรี้ยวปากนะครับเพราะพี่อันเป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยวนะครับเออแต่ก่อนกินนะจ๊ะตรงนี้นะครับเขาเขียนด้วยนะครับว่าเด็กควรบริโภคแต่น้อยนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายตาฮาลาลนะครับดังนั้นก็พี่น้องมุสลิมทานได้นะครับมาแกะมาเลยจ้าตึ๊ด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 นี่ นี่จ้ะ มาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างวิธีการเขียนเนี่ยวิธีการกินนะจ๊ะก็เขียนไว้ว่าฉีกบีบแล้วก็ดูดมา ในฐานะคนที่ชอบกินเปรี้ยวนะครับขอชิมมะนาวก่อนนะจ๊ะ ฉีกตรงนี้ใช่ไหมฉีกโอเค บีบแล้วก็ดูด อืม อืม ก็ใช้ได้นะ นี่แบบนี้ ตรงๆนะครับ <laughs> อย่างแรกนะ ที่จะบอกคือเฮ้ย ตัวนี้เขาทำได้ดีนะครับไอ้ที่มันเป็นวุ้นคอลลาเจนสำเร็จรูปผสมบุกเนี่ย นิ่มนุ่มดีมากแต่ ในเรื่องของกลิ่นน่ะหมายว่าเป็นไอติมมะนาวไหมมันก็เป็นไอติมมะนาวนะครับถามว่าเป็นน้ำผึ้งมะนาวไหมมันก็เป็นน้ำผึ้งมะนาวเลยจ้ะแต่มันน้อยไปหน่อยอ่ะคือพี่เห็นรูปแบบมะนาววิ่งไงฐานะคนที่ชอบกินเปรี้ยวนะครับแล้วก็แบบพี่ว่าอุ้ยมันต้องมะนาวแบบเต็มที่มากเลยนะจ๊ะความจริงไม่ใช่นะครับก็จะมีแบบรสของมะนาวไอติมมะนาวมานิดนึงนะครับแล้วนี่ก็จะมีรสนะครับของน้ำผึ้งมะนาวมานิดนึงนะครับก็ มีนิดหน่อยอ่ะแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าเฮ้ยเขาทำได้ดีได้นิ่มได้นุ่มมากนะครับกับความที่เป็นวุ้นคอลลาเจนเนี่ยอันนี้เนื้อเนื้อเนื้อเบสอ่ะเขาดีแต่ว่า ถ้าเกิดได้อะไรมะนาวที่มันเปรี้ยวๆนะครับกับไอ้น้ำผึ้งอ่ะที่แบบน้ำผึ้งมะนาวที่แบบมีรสชาติเข้มข้นกว่านี้ก็ก็จะดีนะครับแต่ว่ามันมันอ่อนมาหน่อยแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าไอ้ตรงเนื้อเบสเนี่ยที่เป็นส่วนเนื้อก็ทำได้ดีแต่ว่าเรื่องของกลิ่นเนี่ยมันมันน้อยไปนิดนึงโอเคครับจบการรีวิวคลิปนี้ไปอย่างนี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ